ยินดีต้อนรับสู่ Walk and Learn อีกครั้งครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรากำลังจะออกเดินไปด้วยกัน เพื่อเรียนรู้ความสวยงามของชีวิตที่ซ่อนอยู่ เพราะทุกความยากของชีวิตมีเรื่องที่ดีรอเราอยู่เสมอ ถ้าเราทำตัวเองให้พร้อม วันนี้เราอยู่กันที่สยามครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ก็ เหมือนจะมีคนนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมี สภาพอากาศวันนี้ก็พอได้ครับ ไม่ค่อยร้อนมาก อุณหภูมิ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ที่รู้สึกเหมือน สามสิบสี่ มีโอกาสฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ สงสัยฝนจะตกสินะ ถึงไม่ค่อยร้อน ถึงแม้วันนี้อากาศจะไม่ค่อยร้อนมาก แต่ที่ร้อนก็คือความคิดในหัวผมช่วงนี้ครับ มันวาวุ่น วุ่นวาย เหมือนการจราจรแถวนี้เลย ผมว่าหลายคนก็คงเป็นเหมือนกันแหละครับ ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะช่วงที่ชีวิตคิดกังวลถึงปัญหาหลายๆอย่างพร้อมกัน คิดถึงเรื่องงาน เรื่องเงิน ครอบครัว หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เข้าใจนะครับว่าการใช้ความคิดเนี่ยเป็นความสามารถที่เยี่ยมยอดของมนุษย์เลย แต่นิสัยชอบคิดกังวลเนี่ยก็มักทำให้เราเกิดปัญหาอย่างหนึ่งเลยก็คือ หยุดคิดไม่ได้ คงเหมือนนกพิราบแก๊งนี้มั้งครับ ที่หยุดผงกหัวหาของกินที่พื้นไม่ได้ ทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไรให้กินแล้ว และนั่นแหละครับ ทำให้ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา มีบางอย่างเกิดขึ้นกับผม จนได้ครับ ดังโป๊กเลย ไม่รู้ว่าผมมัวแต่คิดอะไรอยู่ ถึงได้ทำให้กล้องตกพื้นได้ เรียบร้อยครับ ยังดีที่มันยังพอถ่ายได้นะ แต่ก็ไม่น่าเลยครับ สงสัยคงต้องขอพักนิดนึงแล้วล่ะ จริงๆมันก็น่าซ่อมได้อยู่แหละครับ แต่การต้องมาเห็นของของเราพัง มันก็รู้สึกเสียดายครับ อย่างกับใช้เลนส์แมนนวล และหลังจากที่ผมแบกความเสียดายนี้ แล้วเดินต่อไปอีกสักพัก สายตาของผมก็ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างครับ เห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ ป้ายนี้มันบุบ เหมือนกับกล้องของผมเลย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ทั้งที่ป้ายก็บุบ หนักกว่ากล้องผมซะอีก แต่ว่าผมกลับไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลย หรือว่าจริงๆ ทุกอย่างรอบตัวเรามันก็บุบบุบพังๆทั้งนั้นแหละครับ แต่ที่เราไม่เคยจะไปใส่ใจมัน คงเพราะสิ่งของพวกนั้นมันไม่ใช่ของส่วนตัวของเรา ซึ่งนั่นก็เป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับ กับคำว่า กล้องของเรา งานของเรา เงินของเรา ครอบครัวของเรา แถมเรายังต้องเสียพลังงานของชีวิตไปกับการใช้ความคิด เพื่อปกป้องของที่เป็นของเราอยู่ตลอดเวลา โอ้โห หอมมาก สงสัยตอนนี้ผมคงต้องกินบะหมี่ชามนี้ เพื่อปกป้องชีวิตของผมไปก่อน ขอบคุณกรุงเทพและก็ข้าวของที่บุบๆพังๆ ที่ได้ให้บทเรียนกับพวกเราในวันนี้นะครับ ทำให้เห็นว่าความคิดกังวลที่เกิดขึ้นในหัวของเรา มักมีสาเหตุมาจากความยึดติด คิดอยากจะครอบครองไปซะทุกอย่าง จนบางทีเราก็มองข้ามสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งไป นั่นก็คือ ชีวิตของเราเองครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเดินด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่า Walk and Learn จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตที่มีอยู่ เพราะทุกความยากของชีวิต มีเรื่องที่ดีรอเราอยู่เสมอ ถ้าเราทำตัวเองให้พร้อม แล้วพบกันใหม่นะครับ